AB
Trainee
สวัสดีครับ พวกเรา AB Trainee ครับ
Trainee ครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมา reaction เพลงปิดตาครับผมแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Eyes Closed ครับผม
ซึ่งเป็นของพี่จีซูแล้วก็คุณเซนนะครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณเซนนี่จากวง Direction ใช่ไหมครับ
Direction ใช่
One Direction อุ้ยวงตำนาน
ตำนานเลย
ว้าว เออเออ นี่เป็นวงตำนานมากเลยนะ ใช่ครับวงนี้เลยใช่ใช่ใช่
คุณเซนมา
ต้องรอชม
ใช่เป็นหนึ่งในสมาชิกวงนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ collab ที่น่าตกใจมากเพราะว่า
ร้องเพลงบอกอายุเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นการ collab ที่น่าตกใจมากเพราะว่าพี่จีซูก็ดังแล้ว
ใช่
One Direction ก็ดังแล้ว
ใช่
อย่างพี่
แล้วก็มา collab กันอีก
ถูก
โอ้
เขาเรียกว่าตำนานกับตำนานเขามาปะกัน
ใช่ ใช่
นี่
จะเป็นยังไง
ไปดูในคลิป
ไปดูเลยฮะ
ครับ Let's go
Let's go ไปเปิดมาอวกาศเลย
คืออยู่บนยานอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่วิญญาณ
นี่กำลังหลับ
Time is standing still and I don't wanna leave your lips. Tracing my body with your fingertips.
I know what you're feeling and I know you wanna say it. I do too, but we gotta be patient.
ไม่ใช่เคป๊อปสมัยก่อน
Someone like you.
ไม่รู้จัก
Really should've worked, yeah, the history is proof. Damned if I don't.
Damned if I do. You know by now we've seen it all.
Oh, we should fall in love with our eyes closed. Better if we keep it where we don't know. The best we've been in, the names and the faces of who we were with. And oh, ain't nobody perfect, but it's all good. Past can hurt us if we don't look. Let's let it go. Better if we fall in love with our eyes closed.
เพิ่มเพิ่ม
I got tunnel vision every second that you're with me. No, I don't care what anybody says, just kiss me. 'Cause you look like trouble, but it could be good. I've been the same kind of misunderstood.
Whatever you've done, just it ain't nothing new.
You know by now we've seen it all. Say, oh, we should fall in love with our eyes closed. Better if we keep it where we don't know. Let's leave the names and the faces of who we were with. And oh, ain't nobody perfect, but it's all good. Past Hurts if we don't. Let's let it go. Better if we fall in love with our eyes closed. Someone like me, someone like you really shouldn't work. Yeah, the history is proof. Damned if I don't, damned if I do.
รู้เลยว่านี่คืออะไร
โฆษณา
รู้เลยว่านี่คืออะไร
Oh, we should fall in love with our
I close
Better if we keep it
we don't know
Let's leave it in.
The face
Who we were with
oh,
ain't nobody perfect, but it's
all good.
Past can hurt
We don't look.
Let's let it go. Better if we fall in love with our eyes closed. With our eyes closed.
เขาสำเนียงดีมาก หมายถึงว่าแบบมีความที่จมูกมีความอะไร
ว้าว
ว้าวว้าว
โอ้เป็นยานอวกาศปิดท้าย
ที่ดี
ดีมาก
จริง
ดีมากชอบเสียงเซนมากเลยอะ
ใช่
เสียงเซนแบบโหแบบ
เขาร้องเพลงอะไรปกติเจน
เขาอยู่วง One Direction มาก่อนไง
One Direction
Nobody
อ๋
อ๋
ใช่ใช่ใช่
อใช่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 
อ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าเคป๊อป
อืม
ใช่คือเสียงเขาเมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้นแบบว่าในท่อนแรกมาคือแบบโหแบบ
เออ
ใช่
เขาเล่นเสียงแบบ ฟังแล้วแบบ ขนลุกเออพูดจริงว่าเออเสียงดีมากแบบมากๆแบบใช้คำว่ามากเลยอะแล้วแบบ ด้วยเนื้อเพลงอ่ะมันแบบว่าเออแบบว่าแบบเราจะดีกว่าไหมถ้าเราแบบหลับตาแล้วมองหน้ากันบนเตียงอะไรเงี้ยพี่แบบว่าเหมือนแบบเพลงรักๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแล้วเสียงของเซนกับพี่จีซูเนี่ยคือมา match กันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบคนสองคนที่เหมือนแบบเป็นคนรักกันแล้วร้องเพลงแบบว่าเออแบบฉันแบบหลับตาเมื่อเธอนู่นนี่เนี่ยอีกคนนึงก็ฉันก็อะไรเงี้ยแบบ มันดู match กันแบบ ลงตัวมากแล้วเนื้อเสียงแต่ละคนคือโคตรดีอ่ะแบบ
อืม
โดยเฉพาะเสียงเซนที่แบบฟังครั้งแรกคือแบบโหว้าวจัดเลยอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
จริงๆอันนี้พูดจริง
อืม
ครับ
ครับ มีอะไรไหม
ก็เป็นในเรื่องของความหมายของเพลงแล้วก็เรื่องของ
อืม
เสียงของคนร้องแล้วผมว่าเรื่องของ
ใช่ใช่
MV แล้วกัน
ครับ
ก็คือเริ่มต้นมาเป็นกระสวยอวกาศใช่ไหมครับตื่น
อ่าใช่
อืม
ขึ้นมาสองคนไม่รู้ว่าแบบความหมายคืออะไรนะอาจจะเป็นแบบว่า
ใช่
ในยุคที่แบบว่าอนาคตที่มนุษย์เรา แบบออกไปอยู่นอกอวกาศแล้วอะไรเงี้ยที่
อ่า
อืม
แบบไม่อยู่บนดาวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหลือกันอยู่แค่นี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ความหมายเป็นยังไงผมไม่แน่ใจแต่ว่า ก็ตีความได้แบบประมาณนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่เดียบอกว่าแบบเราหลับตามา
อืมอืม
ลืมตามาเจอกันอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่
แล้วก็เรื่องของผมชอบยานอวกาศมากรู้สึกมันแบบเป็นยานอวกาศที่แบบเป็นไฮเทคของสมัยก่อนเข้าใจความว่าไฮเทคสมัยก่อนไหม
อืม อืม อ่า
มันหนังยุค 90 ที่
อืมอืมอืม
ทำแบบว่าหนังอวกาศอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความไฮเทคที่เป็น
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะเก่าๆหน่อย
มีความวิน
อืมอืม
เรโทร
เทจนะ
วินเทจ
วินเทจหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
มีความวินเทจไปด้วย
ซึ่งมันเท่มากมันเหมือน Star Trek วะ
อ่าใช่ใช่ใช่อ่
อ่าประมาณนั้นประมาณใช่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 
feel นั้นนะซึ่งผมชอบหนังเรื่อง
า
Star Trek มากเลยยานลำนี้คือแบบเก๋มากอะไรเงี้ย
อ่า
ยังมีดีมาก
ผมบอกเป็น Star Wars ได้ไหม
Star
มันก็ได้นะมันก็คือนะแบบ
ก็คล้ายๆอยู่
ใช่ใช่ใช่ก็คล้ายๆ
คล้ายๆใช่
ตอน
กัน
ใช่
นี้ฟังเหมือน Star Trek มาก
แต่ไม่น่าจะเหมือน
ใช่ รู้สึกว่า ผมว่า รู้สึก
Star Wars มันจะมีความ
ดูเพลิน
เพลินนะ
ผมดูเพลินไปหน่อย
ละเอียดเลย
ผมดูเพลินฟังเพลินไปหน่อยเพราะว่าเพลงมันดีมากๆครับทุกคนแล้วก็ แบบว่า ก็ตามที่บอกว่ามันมีความวินเทจด้วยถึงแบบ ภายนอกอ่ะจะเป็นอนาคตใช่ไหมฮะแต่ว่า
อืม
ใช่
ภายในอ่ะตกแต่งด้วยแบบแนววินเทจเลยเช่นแบบว่าพวก
อืม
พื้นหรือว่าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเป็นความแบบ
อืมอืม
มีความแบบเป็นเล่นสีเป็นสีแดงอะไรเงี้ยสีแดงสีขาวเงี้ยซึ่งมันสื่อของการแบบเป็นวินเทจมากๆแบบว่าสีแดงกับสีขาวอ่ะซึ่งแบบใช่เลยแบบวินเทจเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มาตัดด้วยการแบบว่าใส่ชุดสีดำทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมใช่
แล้วถ้าดู องค์ประกอบโดยรวมแบบว่าทั้งหมดอ่ะ
อืม
คือเหมือนเขาอยู่ด้วยกันสองคนจริงๆ
อ่าใช่
อืม
ใช่
ไม่มีใครเลย
อืม
ทั้งยานก็มีเขา
ตื่นมาแบบมา
เหมือน แล้วมีฉากหนึ่งที่เป็นแบบคนสีดำๆอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า
อืม
อ่า
น่าจะเป็นสิ่งที่แบบเขาไม่ได้เห็น ถึงตัวตนข้างนอกเขาเห็นแต่สองคนนี้
อืม
อ่
อะไรเงี้ย
อื
ใช่อะไรประมาณนั้น
า ชี
ม
อย่าง
ใช่เห็น
นี่เขาเรียกได้
ดี
ใช่ใช่
ว่า
อันนี้พยายามตีความ
ใช่
วิเคราะห์อย่าง
หมายกันเอง
ตีความ
ลึกซึ้ง
ใช่อันนี้คือตีความหมายกันเองนะแต่ว่าผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าแบบคือสิ่งภายนอกอ่ะ
วิเคราะห์
เป็นสิ่งที่แบบ ไม่ได้มาแบบไม่ได้มาเกี่ยวกับสิ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่า
พวกความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งแบบตัดขาด จากอันนี้ไปเลยใช่
จากทุกสิ่ง
อืม
แล้วก็อยู่กันแค่สองคน
ว้าว
ใช่
แล้วก็อย่างที่พี่เดียบอกว่าแบบปิดตาแล้วมานอนมนอะไรนอนด้วยกันอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ย
something อ่ะก็เป็นแบบเหมือนเป็นแบบว่าแบบ ว่าคนอื่นแบบไม่ได้อยู่ในสายตาเพื่อจะมีแบบสองคนอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วยกันแบบใช้ชีวิตกันจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เหมือนณตรงนี้มีแค่พวกเราสองคนใช่
ใช่ณตอนนี้มีแค่พวกเราสองคนแค่หลับตาก็รู้สึกได้ว่าก็มีแค่สองคนอะไรเงี้ย
ใช่หลับตาก็มีเรากันสองคนนะสื่อกันสองคน
เอ อมันก็เลยแบบเป็นความหมายที่ดีมาก
อืม
ใช่แล้วยิ่งเสียงร้อง ดีอีกโหยิ่งดีอีก
โคตรดีแบบดีมากแบบดีมาก
จริงชอบเสียง
พี่จีซูก็คือเป็นผู้หญิงที่เสียง เป็นโทนแบบเท่ๆเหมือนกันนะเพราะว่าตอนแรกก็นึกจะ
ใช่ใช่ใช่
ออกเป็นเพลงที่หวานกว่านี้อะไรเงี้ยแต่เป็นเพลงที่แบบ
อืม
ไม่ได้เป็นผู้หญิงร้องก็รู้สึกถึงความแบบ ความแบบเสียงความแบบเท่ความเก๋อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ชอบ
ยิ่งเสียง <chuckles> เซนก็คือโอ้โห
อืม
โคตรดีแบบ
จริงนะ จริงๆนะ
สำเนียงเขาดีมาก
ดีมากแบบ
แล้วตรงนี้ ก็เขาเป็นเจ้าของภาษาหรือเปล่านะ
สำเนียงการร้อง
เรื่องของภาษาไงแล้วแบบด้วยสไตล์การร้องเขาที่แบบว่าแบบ
เออ จริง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 
มีความแบบ R&B สูงมากแล้วแบบพอร้องปุ๊บการบิดโน้ตไล่โน้ตแต่ละแบบ
อืม
run riff run and riff อะไรเงี้ยคือค่อนข้างจะสวยและ smooth มากอะไรเงี้ย
จริง
แบบ
โย
โคตรดีอ่ะแบบ
สับวันละคำนะครับ run and riff
ศัพท์วรรณคำ
<laughs> run and riff นะครับก็คือการแบบว่าเล่นแบบไล่เล่นโน้ตอะไรเล่นการไล่เสียงไล่ลงอะไรเงี้ยใช่คือเขาเล่นได้สวยมากคือเปิดมาดีมาก
แปลว่าอะไรนะฮะ อ๋อ โอเคโอเค ครับผม อ่า ข้างหลังว่าไงบ้างฮะข้างหลัง
ครับที่พี่พูดมาก็มีเหตุผล
ชอบอะ
คือยัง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 
ชอบ
<laughs>
ยังยัง
production เหมือนเดิม รู้สึกว่า น่าจะ หมดไปเยอะกับ production เหมือนกัน
<laughs>
แบบ เพราะมันดีแบบดีมาก
อืม
ทำ smooth ทำแบบดีหมดเลย
อืม
อืม
ส่วนตัว
กำกับก็น่าจะดีหมดเลย
อืม
ส่วนตัวเจว่า CG น่าจะหมดไปเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเขา
อืม
อืม
แบบว่าอิงถึงกาแล็กซี่อิงถึงแบบยานอวกาศ
อืม
ก็เป็นโทน
อืม
feel แบบเปรียบเทียบความสัมพันธ์
อืม
กับเบื้องหลังพื้นหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าเอ๊ะเขาสองคนเคยผ่านอะไรกันมาก่อน
อื
อืม
ม
แต่มันแค่เหมือนเป็น feel เปรียบเทียบกันมากกว่า
ใช
อืม
่
อีกอย่างหนึ่งที่แบบ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่แบบสังเกตได้ชัดคือภาพขาวดำ
อ่
สื่อความวินเทจมากๆที่วังบอกว่ามันคือวินเทจมากๆเพราะว่ามีภาพขาวดำอยู่นะตรงจอถึงจะเป็นไฮเทคแบบไหนก็ตามก็ยังเป็นขาวดำอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืม
ยังคงความเป็นวินเทจไว้อยู่อะไรเงี้ย
ครับผม
ซึ่งดีมากๆครับ
ครับแต่ใดๆก็คือพี่จีซูสวยมาก
อ่า
ใช่
ใช่
เมื่อกี้คุยกับเต๊ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
พี่จีซูร้องเพลงอะไร
แบบว่า เมื่อกี้การว่าพี่จีซู
เพลงอะไรดังๆ
ทำให้นึกถึง
รัก
Blackpink
อะไรนะพี่เจนิส
Yep
ใช่นี่คือพี่
ไม่
Blackpink
เจนิสนะฮะ
รู้จักเลยไม่เคยฟัง
ซึ่งทรงผมกับ
พี่รู้จักลิซ่า
ลุคแต่งหน้าเหมือนกันเลย
Blackpink ไหม
ใช่ใช่
รู้จักแค่ลิซ่าที่เหลือไม่รู้จัก
อ้าว พี่จีซูไงอยู่วงแบ็คพิง
ไม่รู้จัก ไม่รู้อันนี้เพิ่งรู้
Black
อ่า
Pink
อัน
ปัตตวี
in the
นี้อาจจะเป็น
อยู่ทางนั้นครับ
first one แบบในการฟัง
อ่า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 โอเค
อ่า
ของวง
ให้ไผ่ได้
คนนี้ไม่รู้เลยเลยแล้วโลกภายนอก
<laughs> โอเคครับผมก็ จบไปแล้วนะครับผมกับการ reaction ของพวกเรานะครับ AB Trainee นะครับผม
ครับ
ถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะครับ สามารถติดตามได้ทางช่องทางนี้เลยครับ ปึมปะลาปึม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 ปึ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ม แล้วก็นะครับ ถ้าใครอยากให้พวกเรา reaction อะไรอีก สามารถคอมเมนต์ได้ ข้างล่างนี้เลยนะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ
ครับ
โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม
อะไรนะ
ฮะ
แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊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 ง
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เออใช่ใช่
เพื่อที่จะรู้ก่อนใครเวลาเราลงคลิปนะครับ
จริง
ถูกต้องครับผม
ใช่แล้วครับผม งานวันนี้พวกเรา AB Trainee ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับผม